สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาดู 50 คำศัพท์นะคะ ในระดับ B2 นั่นเองเนาะถ้าใครที่จะเตรียมสอบเตรียมเรียน B2 นะคะ สามารถเตรียมตัวได้เลยในวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
Rassistisch เหยียดผิว Vorurteilbehaftet มีอคติ Anpassungsfähig ปรับตัวได้ Identitätsstiftend การสร้างเอกลักษณ์ Herausfordernd ที่ท้าทาย Chancenreich มีโอกาส มากมาย Perspektivisch ทัศนคติ Zugehörig การเป็นสมาชิก Migrieren โยกย้าย Fliehen หนี Auswandern อพยพ Einwandern อพยพ Integrieren บูรณาการ ปรับตัว Ankommen มาถึง Verlassen ออกจาก Zurückkehren กลับ Abschieben เนรเทศ Aufnehmen การบันทึก การรับเอา Unterbringen รองรับ Beantragen สมัคร ขอ เหมือนขอวีซ่า Gewähren ยินยอม Verschweigen ปฏิเสธ Anpassen มากับ sich นะคะ ปรับตัวให้เข้ากับ Lernen เรียนรู้ Arbeiten งาน ทำงาน Leben ใช้ชีวิต มีชีวิต Häufig บ่อย Selten นานๆครั้ง Oft บ่อยๆ Manchmal บางครั้ง Weltweit ทั่วโลก International ระหว่างประเทศ National ระดับชาติ Persönlich ส่วนตัว Beruflich อย่างมืออาชีพ Freiwillig ด้วยความสมัครใจ Unfreiwillig ไม่ได้ตั้งใจไม่สมัครใจ Legal ถูกกฎหมาย Illegal ผิดกฎหมาย Gerecht ถูกต้อง Ungerecht ไม่ยุติธรรม Schnell เร็ว Langsam ช้า Direkt ตรง Indirekt โดยอ้อม
Das Visum วีซ่า Verändern. Verbinden เชื่อมต่อ Unterstützen สนับสนุน Die Abschiebung การเนรเทศหรือให้ออกไปจากประเทศ